ยิ่งถ้าคุณเรียกคืนความทรงจำระยะยาวมาเร็วขนาดไหนโลกของคุณก็จะทรุดลงเร็วเท่านั้น ในระหว่างเนี้ย ความทรงจำของคุณ ก็จะเริ่มสูญเสียไปนะครับ
ทำไมต้องเป็นผมด้วยอ่ะ
เราจะทำให้ทุกคนพ้นผิด ด้วยความจริง
ก็ลองดูกันแล้วกันครับว่าใครจะโค่นผมลง ทุกอย่างมันเพิ่งจะเริ่มต้น ผมจะลากคอไอ้ชั่วพวกนั้น มาชดใช้กรรมที่มันก่อเอาไว้ให้ได้
ขอแบบพีคๆกว่านี้ได้ป่ะ แบบว่าให้ตายกันไปข้าง
น่าสนใจดีครับ
คราวนี้มันได้ game over ของจริงแน่
ใครจะไปห้ามได้วะเฮีย
เลิกโกหกได้แล้วนะ ความเป็นคนนะมันไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ฉันถอยไม่ได้แล้วฉันต้องเอาจริงแล้ววะ
เตรียมตัวไว้ได้เลย
Remember จำจนตาย เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 30 กันยายนนี้ ทางช่อง MONO29